สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สามสิบเก้า นะครับซึ่งจากเรื่องราวในตอนที่แล้วการแข่งขันระหว่างโรงเรียนเจิ้นเทียนเจอกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และผลการจับฉลากมันก็ออกมาเป็นการแข่งขันแบบโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่อยากจะได้มากนักซึ่งมันก็คือการแข่งแบบ สอง สอง สาม นะครับจากนั้นอาจารย์โจก็ได้จัดการให้คนลงแข่งขันในรอบแรกก็คือสี่ซานสื่อและเจียงหนานหนานและทั้งสองคนก็เอาชนะมาได้โดยการตื่นของสายเลือดสัตว์เทพในตำนานของสี่ซานสือและการแข่งขันในรอบที่สองอาจารย์โจนางนั้นก็จัดให้ชายโถนั้นลงคู่กับเซียวเซียวซึ่งชายโถก็เอาอาวุธวิญญาณทรงพลังออกมาแข่งขันทันทีแล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ สามสิบเก้า จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาที่ฉากแรกก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับที่ชายโถก็ได้เอาปืนใหญ่รวมพลังออกมาและเริ่มชาร์จพลังทันทีซึ่งเหตุการณ์ในฉากนี้เมื่อตอนที่แล้วอาจารย์มาเมื่อได้เห็นก็ถึงขั้นตกใจและคิดว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นได้สร้างอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังขึ้นให้แล้วและนี่มันก็เป็นอาวุธวิญญาณของชายโถและแน่นอนว่ามันมาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มันก็ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนและต้องบอกเลยนะครับว่าปืนนี้ใช้เวลาในการรวมพลังนานเอามากๆหากว่ารวมพลังเต็มกำลังแล้วก็ยากที่จะต้านทานได้แล้วชายโถจะยิงสุดกำลังได้หรือไม่นั้นคนดูอย่างเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากต่อมาก็เป็นเหตุการณ์ที่ชายโถนั้นกำลังอุ้มเซียวเซียวที่หมดสติไปแล้วซึ่งแน่นอนว่าในฉากนี้เหล่าผู้ติดตามในเนื้อหาฝั่งนิยายก็จะรู้ดีว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่เซียวเซียวจะหมดสตินั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เซียวเซียวนางเองนั้นก็ได้รู้ตัวเองดีว่าตัวเองนั้นต้องเจอกับราชาวิญญาณห้าวงแหวนนางกลับมีแค่สองวงแหวนเท่านั้นแต่นางก็ไม่เคยแสดงความกลัวหรือความอ่อนแอออกมาเลยและที่สำคัญเซียวเซียวนางก็มีความคิดอยู่ตลอดว่าการแข่งขันที่ผ่านมานางก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนางจึงมีความรู้สึกว่าตนเองนั้นไร้ประโยชน์และการลงแข่งขันในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสเหมาะที่นางนั้นต้องได้พิสูจน์ตัวเองเนื่องจากไช่โถนั้นต้องยืนรวมพลังจากอาวุธวิญญาณนางจึงมีความคิดที่จะเข้าไปถ่วงเวลาให้กับไช่โถแต่แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามเป็นถึงราชาวิญญาณห้าวงแหวนเซียวเซียวจะต้านได้นานพอหรือไม่คนดูอย่างเราอาจจะต้องไปเอาใจช่วยเซียวเซียวกันอีกทีในตัวเต็มนะครับถึงแม้ว่าคนดูอย่างเราก็จะรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่ผมก็เชื่อว่าฉากเหตุการณ์ตรงนี้ต้องเรียกน้ำตาจากคนดูได้อย่างแน่นอน พร้อมกับฉากต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ก็ได้ปรากฏกระแสแสงพลังสีทองขึ้นมาซึ่งคาดว่ากระแสสีทองนี้มันก็น่าจะเป็นทักษะของเย่อู่ฉิงที่มันก็เป็นใบไม้สีทองที่บินอยู่รอบๆของตัวเย่อู่ฉิงนะครับพร้อมกับฉากที่ต่อเนื่องกันมามันก็ได้ปรากฏมังกรขนาดใหญ่พร้อมกับสายฟ้าสีทองที่อยู่รอบๆตัวของมันซึ่งในเหตุการณ์ตรงนี้แน่นอนว่าก็จะเป็นเหตุการณ์การแข่งขันในคู่สุดท้ายของการแข่งขันแบบ สอง สอง สาม นะครับและพลังมังกรนี้ก็เป็นของใครไปไม่ได้นอกจากศิษย์พี่ใหญ่อย่างเป้ยเป้ยที่เขานั้นก็ได้ใช้พลังที่แท้จริงที่เก็บงำไว้เหมือนสายเลือดสัตว์เทพในตำนานอย่างเพื่อนรักของเขาสี่ซานสือออกมาเพื่อเข้าต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่พลังนี้ถึงจะมีความแข็งแกร่งก็จริงแต่เป้ยเป้ยนั้นก็สามารถใช้มันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นแล้วพลังมังกรทองศักดิ์สิทธิ์ของเป้ยเป้ยจะโหดและยิ่งใหญ่เพียงใดจะสามารถเทียบเท่ามังกรทองของบรรพบุรุษอี้เสี่ยวกังที่ต้องหลอมรวมพลังถึงสามคนแล้วได้รับฉายาสามเหลี่ยมทองคำได้หรือไม่คนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หัวอี้ห่าวระหว่างตรงกำลังใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธโจมตีออกไปและมันก็ได้มีฉากนี้อีกหนึ่งมุมที่ก็จะได้เห็นว่าคนที่โดนทักษะประสานวิญญาณยุทธของหัวอี้ห่าวระหว่างตรงนั้นแล้วกลายเป็นรูปปั้นทองคำจะมีอยู่สองคนซึ่งคาดว่าในฉากนี้คนที่เป็นรูปปั้นทองคำฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นหัวหน้าของทีมโรงเรียนเจิ้นเทียนเย่โอฉิงและคนที่อยู่ฝั่งขวาก็เป็นหัวหน้าทีมของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป้ยเป้ยนะครับ และในฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ปรากฏแมงป่องน้ำแข็งมรกตขนาดใหญ่ข้างหลังของหัวอี้ห่าวนะครับซึ่งคาดว่าในฉากนี้ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หัวอี้ห่าวนั้นได้ขอให้จักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตช่วยเพราะเขานั้นไม่มีพลังพอที่จะจัดการคู่ต่อสู้ได้อีกแล้วและก็เป็นจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตที่ได้เข้าควบคุมร่างกายของหัวอี้ห่าวแทนและในฉากที่ต่อเนื่องกันมาก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หัวอี้ห่าวนั้นได้พุ่งเข้าไปโจมตีเย่อูชิงอย่างรวดเร็วด้วยทักษะบางอย่างซึ่งก็แน่นอนว่านี่ก็คือหนึ่งในทักษะที่จักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตมอบให้หัวอี้ห่าวนะครับและก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีฉากที่หัวอี้ห่าวนั้นกำลังนอนอยู่กับพื้นซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากที่หัวอี้ห่าวโจมตีแล้วเขานั้นก็ได้หลับยาวแล้วการโจมตีในครั้งนี้จะสามารถเอาเย่อูชิงที่อยู่ระดับห้าสิบแปดลงได้หรือไม่คนดูอย่างเราอาจจะต้องไปติดตามกันในตัวเต็มอีกทีนะครับ พร้อมกับฉากสุดท้ายของตัวอย่างตอนที่ สามสิบเก้า มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หวังตงกำลังถืออะไรบางอย่างอยู่ซึ่งคาดว่าสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธวิญญาณเพิ่มพลังวิญญาณที่ก็ได้เรียกว่าขวดนมนะครับและในฉากนี้ก็จะได้มีบางคนกำลังเดินเข้ามาหาหวังตงคาดว่าบุคคลนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามที่มีนามว่าช่างกวนฉางที่เขานั้นก็จะได้มีความสามารถที่สามารถควบคุมจิตใจหรือแทรกแซงจิตใจฝ่ายตรงข้ามได้และช่างกวนฉางที่ดูเหมือนกำลังจะเข้ามาโจมตีหวังตงพร้อมกับกล่าวในฉากนี้ว่าก็ยังคงต้องให้ข้าจบการแข่งขันนี้สินะซึ่งในเหตุการณ์ตรงนี้หากอ้างอิงตามนิยายแล้วช่างกวนฉางนั้นเขาก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมากที่เขานั้นจะชนะนะครับเพราะพลังวิญญาณของหวังตงก็ได้หมดลงแล้วและคิดว่าหวังตงก็หมดหนทางที่จะต่อต้านไม่มีทางสู้ได้และจากนั้นในเหตุการณ์ตรงนี้หวังตงก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าใครบอกเจ้ากันว่าข้าไม่มีทักษะวิญญาณแล้วจะเอาชนะเจ้าไม่ได้พร้อมกับหวังตงนั้นก็ได้เอาค้อนบางอย่างออกมาซึ่งค้อนนี้เราก็รู้จักกันดีนะครับมันก็คือค้อนเฮาเทียนนั่นเองแล้วในฉากนี้มันจะอลังการและสุดเพียงใดแล้วค้อนของหวังตงมันจะดูยิ่งใหญ่สมกับเป็นวิญญาณยุทธอาวุธอันดับหนึ่งเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อนหรือไม่คนดูอย่างเราอาจจะต้องไปรับชมความสนุกกันอีกทีในตัวเต็มในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้ทาง Wetv นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ สามสิบเก้า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นตอนที่ทุกคนรอคอยมากๆซึ่งคาดว่าในฉากการปรากฏค้อนของหวังตงเราก็อาจจะได้เห็นแค่ด้ามจับนะครับและคิดว่าคนดูอย่างเราอาจจะต้องเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะครับและคิดว่ายังไงการโจมตีให้เห็นแบบเต็มๆอาจจะไปอยู่ตอนที่ สี่สิบ อย่างแน่นอนนะครับและต้องขออภัยหากเนื้อหาในการรีวิวในตอนนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนิเมะซึ่งตัวผมเองอาจจะนำข้อมูลจากทางนิยายมาอ้างอิงเพื่อที่จะเพิ่มรายละเอียดในการรีวิวในตอนนี้อยู่บ้างสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ